ฝันว่าตัวเองเป็นหัวหน้าแก๊งโจร ฝันเห็นตัวเองเป็นมาเฟีย เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียเนี่ย เป็นฝันดีค่ะ แปลว่ากิจการของคุณเนี่ยจะเจริญก้าวหน้า มีคนมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็ก มีคนมองว่าคุณน่ะนิสัยเหมือนเด็ก ธุรกิจการงานของคุณน่ะจะเจริญก้าวหน้า ตอนนี้มีคนพยายามอยากจะเอาชนะคุณ มีคนพยายามอยากจะเอาชนะคุณ ช่วงนี้คุณควรจะระมัดระวังเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ควรระมัดระวังเกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะ เกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวน้ำท่วม ให้ระวังพวกภัยธรรมชาติอะ พวกแผ่นดินไหว น้ำท่วม ตอนนี้มีเพศตรงข้ามเนี่ยตกหลุมรักคุณ เพราะว่าเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สวยและมีเสน่ห์มาก หลังจากนี้คุณน่ะจะสามารถมีชื่อเสียง จะสวยขึ้น จะมีชื่อเสียงว่าสวยขึ้น ในอนาคตเนี่ยคุณจะมีชื่อเสียงว่าสวยขึ้น ควรไปไหว้พระแม่อุมา คุณควรไปไหว้พระแม่อุมาขอบารมี จะช่วยให้สามารถเอาชนะศัตรูได้ ตอนนี้มีคนพยายามอยากจะเอาชนะคุณ ณ เวลานี้ตอนนี้มีคนพยายามอยากจะเอาชนะคุณ ควรไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพเพื่อขอบารมี คุณมีชื่อเสียงว่าสวย ฝันว่าตัวเองเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ฝันว่าตัวเองเป็นหัวหน้าโจรเนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงว่าเป็นคนที่สวย นิสัยเหมือนเด็ก เป็นคนร่าเริงและสดใส ท่านจะมีชื่อเสียงว่าเป็นคนสวย เป็นคนร่าเริง เป็นคนนิสัยเหมือนเด็ก เป็นคนรักสัตว์ เป็นคนนิสัยเหมือนเด็ก เป็นคนรักสัตว์ เป็นคนร่าเริง เป็นคนสวย เป็นคนมีเสน่ห์ เลขนำโชค สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาค่ะ